รู้สึกแย่นักร้องสาวตัดพ้อหลังเจอเม้นแรงร้องหลายปีแต่ไม่ดังสักเพลง รู้สึกแย่นักร้องสาวตัดพ้อหลังเจอเม้นแรง เป็นนักร้องโลดเล่นอยู่ในวงการเพลงมานานสำหรับปราง ปรางทิพย์มีแฟนคลับติดตามชื่นชอบกันเป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดก็มีประเด็นที่ทำให้นอยเลยทีเดียว เมื่อเจอชาวเน็ตคอมเมนต์แรงบอกว่าแปลกมากนะ นางประกวดมาหลายเวทีร้องก็ดีแต่ไม่ดัง ซึ่งสาวปรางทิพย์ได้นำข้อความเหล่านี้มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยความในใจบอกว่าก็รู้สึกแย่แย่มาตั้งนานแล้ว ปรางเป็นนักร้องที่แย่มากเลย ร้องมาหลายปีไม่ดังเลยสักเพลง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ทำได้แค่นี้จริงๆ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธออย่างเป็นจำนวนมาก